ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้นะครับของดีที่ทุกท่านห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับนะชั่วโมงนี้วัตถุมงคลรุ่นไหนที่ปลุกเสกในวาระ ฤกษ์งามยามดีเสาร์ 5นะ13 เมษายนที่ผ่านมา มักจะมีราคาสูงนะ แต่พระรุ่นนี้เป็นพระขุนแผนนะครับ ในวาระเสาร์ 5และเป็นวาระ 8 รอบด้วยครับนะนี่คือพระขุนแผนหลวงปู่กลมอภิลาโส วัดโพชัยจังหวัดนครพนมนะรุ่นเสาร์ 5รวยล้นฟ้านะครับ จัดสร้างน้อย 50 ลัง หรือเท่ากับ 5,000 องค์เท่านั้นนะครับลุ้นละ 300 บาท ราคาจับต้องได้ ท่านไหนรับ 4 ลุ้น 1,000 บาท จัดส่งฟรีนะครับ มีรายการต่างๆมากมาย ผมการันตีว่าสวยทุกองค์นะครับปลุกเสกไปแล้วในฤกษ์เสาร์ 5 13 เมษายนที่ผ่านมานะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะครับ มาดูองค์จริงนะฮะ ผมการันตีว่าสวยทุกองค์เปิดขึ้นมานี่เนื้อดำใบลานครับ อันนี้รายการแจกทานเลข164ครับ เนื้อดำใบลานครับ เลข164ฮะเห็นไหม สวยครับนี่เห็นนะ นี่ดูองค์ขุนแผนครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับนะครับ ท่านไหนอยากได้เดี๋ยวรอเลยครับ รอเลยนะครับ รอเลยนะวันนี้ ได้กันทุกท่านอย่างแน่นอนเหลือให้จับจองประมาณ50ลุ้นสุดท้ายโดยประมาณครับ นี่เนื้อดำใบลานรายการแจกทานครับ รายการแจกทานเนื้อดำใบลานอู้องค์นี้เลข5ตัวเดียวฮะ นี่หลวงปู่กลมครับ อายุ96ปีนะลูกศิษย์หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยครับ นี่ เลข5องค์เดียว สวยๆครับ นี่นะฮะอ่ะโอเค ขออนุญาตเก็บครับปึ๊บนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นเนื้อเดียวกันนะสำหรับรายการแจกนะครับ รายการแจกน่าจะเป็นเนื้อเดียวกันนี่เนื้อดำใบลานเช่นกันนะครับ เนื้อดำใบลานเช่นกันครับ รายการแจกเลข249เลข249ตอกแจกครับ นี่เลยครับสวยๆอ่ะโอเค นะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาชม รายการในลังนะครับ ซึ่งเป็น รายการลุ้นนะครับอ่ะขออนุญาต ตัดซีนเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ขออนุญาตตัดซีนเลยนะครับ แกะซีลเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้พร้อมส่งเลยครับท่านนะครับ วันนี้นะฮะ วันที่ 25 เมษายนขณะนี้เวลา 13:39 นาทีครับ นะพระเพิ่งเดินทางมาถึงผมนะครับ อันนี้คือ ใบรายการนะครับ ใบรายการนะครับ นี่คือการันตีในลังนะมีรายการบอกใบรายการนะครับ ได้ลุ้นถึง 64 รายการนะครับนี่นะ อ่ะนะครับ อันนี้คือรายการแถมยกลัง แถมยกลังนะครับ 1 2 3 4 5อ่ะรายการแถมยกลัง5องค์เดี๋ยวมาชมกันครับ แถมยกลัง5องค์นะครับ กล่องสีแดงแรงฤทธิ์แถมยกลังเปิดขึ้นมาองค์แรกครับโอ้โห สายรุ้งตะกรุดทองคำแท้1ดอกทองทิพย์2ดอกหลังฝังสาริกาครับ นี่เนื้อสายรุ้งครับ สวยมากลูกค้าดูโอ้โห ฝังตะกรุดทองคำครับ ขุนแผน เสาห้า8รอบรวยล้นฟ้าครับเสาห้ารวยล้นฟ้า สวยมากลูกค้าดู โอ้โหเลข15ด้วยตอกพิเศษครับองค์นี้ สุดจริงครับสุดจัดประหลัดบอกนะขนาดประหลัดลาออกจึงบอกว่าสุดจัดนั่นเห็นไหม นี่ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับรายการนี้ดูรายการที่2ครับผม รายการที่2ครับผลงานระดับพรีเมียมโอ้โห ทองคำอีกนะฮะ ตะกรุดทองคำแท้ครับเนื้อสายรุ้งครับ ตะกรุดทองคำแท้1ดอกทองทิพย์4ดอกด้านหลังฝังสาลิกาครับนี่สา ลิกานะครับเห็นไหม สวยมากโอ้โห อ่ะเอาเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันรายการที่3ครับผม รายการที่3ครับผม นี่รายการที่3เนื้อรังต่อดิน7ป่าช้าอุ้ยของแรงนะเนี่ยนะของแรงครับ เนื้อดินรังต่อ7ป่าช้าครับฝังตะกรุดอันปาก้า9ดอกอันนี้ของแรงนะครับ นะของเหนียวเลยนะของทนสิทธิ์เลย รังต่อดินครับอ้าว เนื้อดินรังต่อเป็นรังต่อที่ขึ้นในป่าช้านะครับนี่ ของแรงเลย เนื้อรังต่อดิน7ป่าช้าตะกรุดทองทิพย์9ดอกครับนี่นะ โอ้โหอ่ะเก็บก่อนนะครับ รายการถัดไป นี่โอ้โห องค์นี้ เนื้อสายรุ้งตะกรุดทองทิพย์9ดอกกำไลทองทิพย์ดูฮะ โอ้โหยังกระทองคำ สวยมากเขาไร้ที่ติครับโอเคขออนุญาตเก็บไว้ก่อนสักครู่สักครู่นะครับทุกท่านใจเย็นๆครับตอนนี้หัวใจท่านน่าจะเต้นตึ๊บๆนะแทบจะหลุดออกมาจากหน้าอกกันแล้วนะรอคอยสักครู่นะครับนะไม่มีการทำตำหนิรายการตะกรุดทองคำมาแต่อย่างใดนะครับลำดับต่อไปผมขออนุญาตทำการคระเนื้อเลยนะครับ100ลุ้นอยู่ตรงหน้าท่านนี้ผมลงไป YouTube วันนี้นะทุกท่านเห็นรายการลุ้นวันนี้พระตัวอย่างในวันนี้ผมเชื่อว่าหมดวันนี้อย่างแน่นอนครับ ลุ้นละ300บาทครับ4ลุ้น 1,000 บาท พระขุนแผนนะครับปลุกเสกในวาระเสาห้ารุ่นรวยล้นฟ้าวาระ8รอบ96ปีหลวงปู่กลมอภิลาโสวัดโพชัยนะหลวงปู่กลมเป็นพระเกจิอาจารย์ที่คุณป๋องสุพรรณนะให้การเคารพนับถือเป็นอย่างสูงเป็นพระมหาเถระผู้เฒ่านะเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่คีบนะปัจจุบันหลวงปู่กลมท่านสิริอายุ96ปีนะครับเป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโยนะครับ นี่นะครับ อ่ะพระกันเท่านี้พอนะ นี่นะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่กลมมีประสบการณ์มากมายครับอ่ะขออนุญาตแกะให้ท่านชมสัก4ลุ้นครับ4ลุ้น 1,000 บาทโอ้โห ก้นคกครับรวมพุทธคุณตะกรุดทองคำ1ดอกครับเห็นไหมฮะ โอ้โห ผมบอกท่านแล้ว300บาท ท่านเปิดขึ้นมาท่านจะเจอแบบนี้ครับ300บาทครับ คุ้มไหมฮะ สวยไหมครับถามท่านก่อนสวยไหมแบบนี้สวยไหมครับโอ้โหสวยไม่สวยท่านพิจารณาเอาครับอ่ะ อีกสัก3องค์ครับ300บาทท่านจะได้แบบนี้ผมการันตีว่า เปิดองค์ไหนสวยทุกองค์ครับอ้าวเปิดขึ้นมาโอ้โหนี่ เนื้อขาวปัดนาคครับองค์นี้ สวยๆเป็นไงนี่ขาวปัดนาคครับ เป็นไงฮะโอ้โห นะ บอกแล้วตูมตามไม่ได้โม้ครับไม่ใช่สมรักคำสิงนะนี่ เปิดขึ้นมาครับเนื้อขาวเกสรองค์ใบลานทูโทน ตะกรุดทองแดง3ดอกครับเป็นไงนี่ เห็นไหม ออปชั่นจัดเต็มไหมครับนี่นะ นอกจากจะเป็นขุนแผนเสาห้าแล้วนะครับ ยังเป็นขุนแผน8รอบและยังสวยทุกองค์นะครับ เปิดขึ้นมาเนื้ออะไรโอ้โห ดูครับ ฝังพลอยฮะระยิบระยับเลยนะครับ พลอยแท้ๆครับ เนื้อม่วง โรยพลอยผงตะไบทอง โรยพลอยเม็ดใหญ่ครับนะนี่ โอ้โห งามอีหลีบอยแม่เอ้ยไง อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแปะหมายเลขลุ้น number 1ถึง100สักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้น number 1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้ว ผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับผมขออนุญาตทำการหยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับในการจัดส่งวัตถุมงคลนะครับณวันนี้ณวันที่25เมษายนนะครับขณะนี้เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณนะครับผมจะเร่งดำเนินการจัดส่งทุกท่านภายในวันนี้นะครับไม่เกินวันที่28เมษายนนะครับ ทุกท่านต้องได้รับพัสดุนะครับขณะนี้ เวลา 14 นาฬิกา9นาทีนี่เห็นไหม นะครับอ่ะโอเค นะครับ มาเริ่มจากองค์แรกกันก่อนอ่ะเอารายการแจกทานมาก่อนนะครับรายการแจกทาน3องค์นะเอาขึ้นมาก่อน นะครับมาดูรายการแจกทานก่อน3องค์ครับ มาครับองค์แรกครับ เนื้อดำใบลานครับนี่สวยๆงามๆนะตูมตามการันตีอีกแล้วครับนี่ ตอกแจกเลข5นะครับรายการแจกทาน นะเนื้อดำใบลานโรยมวลสารชัดๆแจ่มๆแบบนี้เอาไปที่องค์ละ300บาทท่านได้รับปิดมาครับ อ่ะขอ300บาทรายการแจกทานเนื้อดำใบลานนะสวยๆเลข5นะครับ ขอ300บาทท่านได้รับปิดมาครับรายการแจกทานอ่ะขออนุญาตเก็บเลยนะครับรายการแจกทานองค์ถัดไปแจกทานเช่นกันครับเนื้อดำเห็นไหม เนื้อดำใบลานองค์นี้เลข249เราจะไปกันอย่างไวนิดนึงนะครับองค์นี้เอาไป300บาทเช่นกันท่านได้รับปิดเข้ามาองค์สุดท้ายครับ ผมกลัวว่าจะส่งไม่ทันนะผมจะพยายามเร่งให้เนื้อดำใบลานรายการแจกทานเลข164ขอ300บาทท่านได้รับปิดเข้ามานะครับผมจะเร่งนิดนึงนะไปไวนิดนึงนะครับอ่ะมาดูรายการชุดแถมยกลังนะครับ มาดูชุดแถมยกลัง แถมยกลังแถมยกลังนะฮะ แถมยกลังนะครับ อันนี้คือรายการที่5เดี๋ยวผมจะเริ่มจากรายการที่1ก่อนนะฮะ อันนี้คือ3นะครับ อันนี้คือรายการที่1นี่ รายการที่1ครับมาแล้วนะ เนื้อสายรุ้งตะกรุดทองคำแท้1ดอกตะกรุดทองทิพย์2ดอกด้านหลังฝังสาลิกา นะนี่นะครับ เห็นไหมนี่คือตะกรุดทองคำนะครับนี่เห็นไหมตะกรุดทองคำ1ดอกนะครับ นะทองคำ1ดอกทองทิพย์2ดอกทองทิพย์ฝังด้านหลัง อยู่ไหนเอ่ยทองทิพย์อันนี้คือฝังสาลิกาด้านหลังครับ เนี่ยทองทิพย์ด้านข้างเนี่ยนะ ด้านข้างเป็นทองทิพย์นะนี่ ซ้ายขวาเนี่ยเป็นทองทิพย์ด้านล่างคือทองคำนะครับ นะเนื้อสายรุ้งงามๆตูมตามการันตีเห็นไหม นี่ สายรุ้งงามๆครับเห็นไหม ด้านหลังฝังสาลิกาเน้นเมตตามหานิยมตอกพิเศษเลข15องค์นี้นะครับท่านไหนรับเปิดเอาไว้ที่500 บาทอ่ะปิดมา เอาไป500 บาทรายการนี้เอาปิดมาครับ นะรายการที่1ครับ ต่อไปรายการที่2รายการที่2เนื้อสายลุงตะกรุดทองคำแท้1ดอกตะกรุดทองทิพย์4ดอกด้านหลังฝังสาลิกานะฮะ ด้านหลังฝังสาลิกาครับ นี่นะฮะ เห็นนะ ตะกรุดทองคำแท้1ดอกนี่ด้านล่างนี้นะครับทองทิพย์4ดอกเห็นนะ ด้านหลังฝังสาลิกานะเลข32ตอกพิเศษนะนี่ สวยๆครับตอกพิเศษ นี่เห็นนะ องค์นี้สวยมากเลยลูกค้าเลย สวยมากเลยนะครับองค์นี้รายการที่2องค์นี้ท่านไหนรับแคปมาเอาไป500 บาทครับรายการนี้ ขอ500 บาทท่านไหนรับปิดมารายการนี้ สวยๆงามๆไม่รับเดี๋ยวไปเลี่ยมเลยนะสำหรับรายการนี้สวยมากๆนะครับรายการที่3มาดูองค์นี้ครับรายการที่3เนื้อรังต่อดิน7ป่าช้าฝังตะกรุดอันปาก้า9ดอกครับ องค์นี้ตะกรุดอันปาก้า9ดอกครับ เลข2ตัวเดียวฮะ เนี่ยเลข2ตัวเดียวครับเห็นนะ โอ้โห ด้านหน้าตะกรุดอันปาก้า ด้านหน้ามี6ครับ ด้านหลังมี3รวมเป็น9ตะกรุดอันปาก้า9ดอกครับ อันนี้ขอ400 บาทถ้าได้รับปิดมาขอ400 บาทถ้าได้รับปิดมาครับรายการนี้เอาไป400 บาทครับรายการถัดไปรายการที่4ครับเนื้อรังต่อดิน7ป่าช้าฝังตะกรุดทองทิพย์9ดอกองค์นี้ ทองทิพย์9ดอกครับ นี่นะ เลข19ตอกพิเศษลูกค้าดูสวยไหม ดูครับทองทิพย์9ดอกด้านหน้า5นะด้านหลังด้านหน้า6นะ2 4 6นะครับด้านหลัง3ทองทิพย์9ดอกขอ400บาทท่านได้รับปิดมาขอ400อ่ะองค์นี้อ่ะปิดไปนะครับรายการสุดท้ายนะครับเนื้อสายรุ้งนะฝังตะกรุดทองทิพย์9ดอกกำไลก็เป็นทองทิพย์ครับองค์นี้สวยๆเลย นะครับดูครับ สวยมาก นี่ โอ้ยแล้วเลข7ตัวเดียวด้วยครับ ตะกรุดทองทิพย์กำไลทองทิพย์ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่500บาทครับท่านได้รับปิดมาครับ เอาไป500บาทครับรายการนี้ท่านได้รับปิดเข้ามาครับ นี่เลยนะครับนะมาดูรายการที่ผมแกะได้แกะโดนนะครับนะ4องค์นี้นะครับ มาดูรายการที่ผมแกะได้นะครับมาดูกันครับ มีองค์ไหนบ้างนี่องค์นี้เลยนะครับรายการที่20องค์ใบลานนะเนี่ยองค์พระคือเนื้อใบลานนะ ทูโทนตะกรุดทองแดง3ดอกครับ ทองแดง3ดอกนะครับนี่นะ ตะกรุดทองแดง3ดอกนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ เลข62นะครับนี่ เลข62เห็นไหม ตะกรุดทองแดง3ดอกสวยๆครับลูกค้าดู นี่เห็นไหม ทูโทนนะครับ กรุดทองแดง3ดอกครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่400บาทอ่ะท่านได้รับปิดมา400บาทครับรายการนี้อ่ะท่านได้รับปิดเข้ามาครับรายการนี้ ราคาแบ่งไปครับ เนื้อทูโทนครับ มาโอ้โห องค์นี้เนื้อก้นครกนะสายรุ้งรวมพุทธคุณฝังตะกรุดทองคำแท้1ดอกองค์นี้สวยมากครับ สวยมากองค์นี้ดูฮะ เลข49ครับองค์นี้สวยจังเลย โอ้โหท่านดูองค์พระ รวมพุทธคุณนะรวมทุกเนื้อเลยเป็นก้นครกนะลูกค้า องค์นี้สวยกว่าเขาเลยฮะสวยจัดเลยองค์นี้ ดูฮะท่านดูครับ ขุนแผนสายลุงก้นคกสายลุง นะสวยมากเลยองค์นี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่700บาทครับองค์นี้นะครับ สวยมากนะครับ700บาทถ้าได้รับปิดมาองค์นี้นะไม่รับไม่เป็นไรนะองค์นี้เอาไปเลี่ยมเลยนะครับ ถัดไปครับรายการนี้ครับเนื้อขาวปัดนาคครับนี่ เนื้อขาวปัดนาค ธรรมดาแต่ว่าโดนครับ เลข12ครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดรายการลุ้นเลยเอาไป300บาทรายการนี้เอาไป300เลยรายการนี้ นะครับแบ่งท่านไปนะครับ มาดูองค์ถัดไปนะโอ้โห องค์นี้รายการที่ 42 ครับ เนื้อม่วงนะ ฝังเอาโรยผงตะไบทอง โรยพลอยเม็ดใหญ่นะนี่นะ นี่ ท่านดูมอยท่านดูขออภัยนะ ท่านดูพลอยเม็ดเป้งๆเลยนะเห็นไหม ท่านดูพลอยฮะ ดูโอ้โห มีแต่งามๆนะเดี๋ยวซูมให้ดู ดูพลอยครับพลอยแท้จากจันทบุรีนะ เห็นนะ อำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่พลอยจากจังหวัดกาญจนบุรีนะ ถ้าหากว่าคุณสงสัยที่จะพาไปดูอยู่บ้านกำนันนี่นะ อำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่นะพลอยเม็ดใหญ่ๆนะ สวยไหมฮะองค์นี้ โอ้โหรายการนี้นะ เลข 81 ครับ รายการนี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ 400 บาทนะเนื้อม่วงนะพลอยเม็ดเป้งๆเลยเอาไป 400 ปิดมารายการนี้ลูกค้าจ๋าอ้าวปิดไปครับ รายการนี้เอาให้ไวครับเอาให้ไวครับนะรายการลุ้นละ 300 บาทนะท่านไหนจะรับนะอยากทราบว่าเหลือองค์ไหนเบอร์ไหนอย่างไรติดต่อเข้ามาอยากได้รายการไหนรายการที่ผมแกะโชว์ผมแจ้งราคาไปแล้วนะครับหรือจะเอารายการไหนท่านแจ้งเข้ามานะครับนี่คือ พระขุนแผนเสาห้าวาระ8 รอบรุ่นเสาห้ารวยล้นฟ้าหลวงปู่กลมอภิลาโส วัดโพชัยจังหวัดนครพนมนะฮะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ